และในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการรับสร้อยคอผลไม้ Puka ตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งสร้อยคอตัวนี้นะครับเราจะสามารถรับได้จาก map Danimals Adventure World นะครับเรามาดูขั้นตอนในการทำกันได้เลยนะครับในขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเก็บเลเวลจนถึงเลเวล 25 นะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำการปลดล็อกโลกของโยเกิร์ตนะครับแต่วิธีการเก็บเลเวลเนี่ยไม่ยากเลยนะครับให้น้องๆเนี่ยวิ่งเก็บผลไม้แบบนี้ไปได้เลยนะครับและตัวเลเวลของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ และเมื่อครบที่เลเวล 25 แล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปที่โลกของโยเกิร์ตนะครับใน world ที่ 3 แล้วตัวสร้อยคอนะครับจะอยู่ตรงที่ UGC ตรงนี้นะครับ และในขั้นที่2นะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เมนู quest ตรงนี้และให้เราเนี่ยเลือกไปที่ quest Puka Passion นะครับซึ่งตัว quest เนี้ยจะให้เราเก็บผลเบอร์รี่และสตรอเบอรี่จนกว่าจะครบ 100%นะครับและเมื่อเราเก็บครบแล้วนะครับจะขึ้นคำว่า progress แบบนี้ และตัวผลสตรอเบอรี่และเบอร์รี่นะครับจะเป็นผลไม้ผลใหญ่ๆแบบนี้เลย เราจะต้องใช้ความแข็งแกร่งนะครับเกิน 100 ขึ้นไปเนี่ยในการเก็บผลแบบนี้นะครับและความแข็งแกร่งเราจะได้จากการวิ่งเก็บผลไม้แบบนี้ไปเรื่อยๆความแข็งแกร่งเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ให้เราทำการเก็บจนกว่าแถบสีเขียวเนี่ยจะขึ้นเต็มหลอดแบบนี้นะครับและกด claim item ได้เลย หรือให้เรามากดรับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวไอเทมนะครับจะขึ้นมาให้เราซื้อเนี่ยในราคา0 Robux เราก็กดซื้อไปได้เลยแบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้ UGC ไอเทมมาใช้กันแล้วนะครับทุกคน อย่าลืมเข้ามาทำ quest กันนะครับ ตอนนี้จะมีไอเทมเหลืออยู่ที่ 60,000 ชิ้นเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง CatSlam กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่จ้าทุกคน